สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มานำเสนอเมนูแกงเผ็ดฟักทอง ฮ้อนๆ เนาะ ไปซดกับข้าวนี่แหละ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้แหละพี่น้อง อันดับแรกกะนี่เลย เทกะทิลงไป ตั้งกะทิให้ฮ้อนจักหน่อย แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ใส่พริกแกงลงไป แล้วก็คน คน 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 ผัด คนหรือผัดนี่แหละ เอาให้เข้ากัน ให้มันเดือดๆ แตกมันใส่กับพริกแกง โอ้ เนาะ เอาคน คน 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 คนเข้าไป คนแล้วแล้ว หม้อเริ่มเดือด เฮาก็ใส่เนื้อหมูลงไปพี่น้อง เนื้อหมูผัด ผัด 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 คน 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 คนหลายขนาดเด้พี่น้อง <laughs> ผัด ผัด คน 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 ผัด ผัด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปพี่น้อง เนื้อใกล้สุกก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดเสร็จเรียบร้อย ปรุงรสต่อบัดทีนี้พี่น้อง เอา มักหวานใส่หวาน มักเค็มใส่เค็มเด้อพี่น้องเอ้ย ตามรสชาติเลย รสดี ซอส เกลือ น้ำตาล เอาใส่ลงไป มักรสชาติใดก็จัดไปเลยตามสบายของพ่อแม่พี่น้องเฮา เอาใส่ผงนัวจักหน่อย เติมน้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไป เมื่อปรุงเรียบร้อย เฮาก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำแล้วแล้ว น้ำเริ่มร้อนก็ใส่บักอึลงไปพี่เนี่ย ใส่บักอึลงไปเรียบร้อย นี่ คน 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 คนให้เข้ากันก่อนจักหน่อย เอาต้มไว้บัดนี้ ต้มไว้ให้บักอึสุกเปื่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาใส่ใบโหระพากับบักพริกลงไป นี่เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟกับข้าวสวยฮ้อนๆ ในมื้อนี้ อาหารจานเดียวกินง่ายๆ กับสามคนครอบครัว ง่ายๆ มาเด้อพี่น้อง